ชวนไปเช็คอินฟินเตาถ่านที่ร้านหมูกระทะบรรยากาศดีใจกลางเมืองนนท์มาค่ะ ที่นี่หมูกระทะในเมือง at นนทบุรี เป็นร้านหมูกระทะเปิดใหม่ที่มี rooftop บรรยากาศดีวิวถนนราชพฤกษ์เมนูหมูกระทะของที่นี่จะเสิร์ฟมาเป็นเซตราคาเริ่มต้นที่ 359 บาท ระหว่างที่นั่งรอเนี่ยเขาก็มีwelcome drink ให้ด้วยนะ วันนี้ไม่สั่งมาเป็นเซตเล็ก กินกันแค่ 2 คนก็อิ่มอร่อยแบบจุกๆแล้ว หมูหมักสูตรพิเศษย่างบนเตาถ่านหอมๆบอกเลยว่าฟิน และตอนนี้เขามีโปรเปิดร้านแถมเครื่องดื่มอัดลมฟรีทุกชุดด้วยนะ และถ้าใครกลัวไม่อิ่มอยากสั่งเพิ่มก็มีเมนูให้เลือกอีกเยอะ ทั้งหมู เนื้อปลาหมึก กุ้ง ผักสั่งเพิ่มได้เลย ในส่วนของน้ำจิ้มเนี่ยเขาจะมี 2 สูตรนะ สูตรเผ็ดกับไม่เผ็ดคือเด็ดมาก และนอกจากหมูกระทะแล้วที่นี่ก็ยังมีเมนูทานเล่นอีกเพียบ อันนี้ไม่สั่งมาเป็นยำมาม่าแซ่บๆ กับตำข้าวโพดไข่เค็ม แล้วก็ปีกไก่ทอด เมนูกุ้งดองแซลมอนดองเขาก็มีนะ เนี่ยเป็นร้านหมูกระทะ feel good บรรยากาศดีที่ชาวนนท์ไม่ควรพลาด พาครอบครัวหรือยกแก๊งเพื่อนมานั่งชิลกันได้เลย ร้านเขาจะอยู่ตรงโครงการเดอะการ์เด้นติดถนนราชพฤกษ์เลยนะ